จับปูดำอะจับปูดำขยำปูนา น้องฟ้า เอ๊ะใบบุญ จ้าจ้า ทูจ้าค่ะ บ้าจับปูดำโอ้เก่งจังเลยตบมือด้วย ตบมือด้วยค่ะ ตบมือตบมือแปะแปะเร็ว นะตบมือแปะแปะก่อน อ่าใบบุญตบมือแปะแปะ อ่ะตบมือแปะแปะค่ะอ่ะตบมือแปะแปะ เร็วเข้าเร็วเข้าอ่ะอ่ะอ่ะรถหนู อ่ะเร็วเข้า ใบบุญคะ ใบบุญ ใบบุญอ่ะอ่ะรถหนูเร็ว อ่ะยันยันยัน ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา จับปูดำมาจับปูดำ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 ตอนนี้จับปูดำเป็น บอกอย่างอื่นไม่ได้เป็นแต่จับปู อะจับปูดำอะจับปูดำจับปูดำจับปูดำ แง่แง่แม่บุญยิ้มหน่อย ยิ้มหวานจีจี ยิ้มหน่อย ไอ้บุญ นี่นะหาถุงเท้าเหรอคะ ถุงเท้า ถุงเท้าถุงเท้ามาหาหนูหน่อย ยา แพนด้า แพนด้า ได้หาใบบุญหน่อย อ่าอาจีจ้าจ้าจ้าให้ยิ้มหวานก่อนตูจ้า ตูจ้า หันหน้ามาเร็วใบบุญ ตาเร็ว หาบุญหันหน้ามา จ้าจ้าจ้า จับปูดำมาจับปูดำจับปูดำทำใหญ่เลย จับปูดำจับปูดำมาจับปูดำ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 มาจับปูดำนี่จูจ้าก่อนตูจ้าด้วย ตูจ้าค่ะ ตูจ้าอะยิ้มหวาน อะยิ้มหวาน ไอ้ไอ้ไอ้ยิ้มก่อนยิ้มก่อน จ้า เลิกเกิน อ่า จ้าพอแล้วนะตูจ้า